ช่องหวยเด็ดหวยดัง เป็นเพียงสื่อกลาง และแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ซื้อแต่พอน้อย เล่นแต่พอเพียง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เท่านั้นที่ตัดสินใจ กดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ขอให้ได้เงินแสน กดติดตาม กด ซับสไครบ์ พร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้ได้รับเงินล้านนะครับ ครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยนะครับ ท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดหนิงนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ ล่างนะครับล่าง สองตัวที่ให้มาก็มีห้าหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าหกนะครับครับก็มาต่อกันที่สรุปเลขควรมางวดนี้นะครับ ครับก็ให้เลขงวดที่ผ่านมานะครับสี่ หกนะครับสี่ หกก็ออกข้างบนตรงๆเลยนะครับสี่ สี่ หกนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับฟันธงนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ สามตัวนะครับที่ให้มาก็มี สอง หนึ่ง แปด หก หนึ่ง สาม สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้า สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด สี่นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของป๋าเสานะครับเซียนเสาก็ให้เลขเด่นล่างมานะครับหกอรหันต์นะครับก็หกเลขนะครับครับเลขที่ให้มานะครับก็มีสองมีสามมีห้ามีหก มีเก้านะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับก็เป็นของศิลาเลขนะครับ ครับศิลาเลขงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับสี่ หกนะครับให้สี่ หกบนนะครับก็ออกสี่ สี่ หกนะครับ ครับแล้วก็งวดประจำวันที่ หนึ่งมีนาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับแปด เก้านะครับแปด เก้า ครับก็ออกข้างล่างนะครับเก้า แปดนะครับ ครับเข้าเข้ามาสองงวดติดเลยนะครับ ครับก็มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับ มีหนึ่ง สอง สี่ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ ห้านะครับสามตัวบนนะครับ ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ครับแล้วก็สองตัวล่างนะครับเลขที่ให้มานะครับก็มีสี่ ห้า หก ห้า แล้วก็สี่สี่ สี่ศูนย์ สี่เก้า หกเก้า หกศูนย์ หกสี่นะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับ ก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ก็มาต่อกันกันที่ ล่างนะครับล่างของแอดนันนะครับแอดนัน ก็ของแอดนันก็นี่ของงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามานะครับเจ็ดเจ็ดนะครับก็เลข ศูนย์นะครับเจ็ดเจ็ด ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับเก้าหางนะครับจุดเดียวกันนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ ครับก็ให้เลขเก้าหางมาแล้วครับก็ส่วน สี่หางนะครับก็เดี๋ยวรอสัก สองสาม วันนะครับก็น่าจะออกมานะครับ ครับก็อันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับครับก็มาต่อกันที่แอด สุรพงษ์เลยนะครับ ครับอของท่านนี้ก็ให้เข้ามาสอง สองสามงวดติดนะครับ ครับแต่ก็เห็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับแต่ก็ให้ล่างนะครับก็มาออกบนแต่ก็มาดูของงวดนี้กันเลยดีกว่านะครับหนึ่งเมษายนนะครับ อันนี้เขาก็ไม่แจ้งนะครับแจ้งว่าถ้าแจ้งไปก็มันจะหลุดขึ้นบนนะครับ ครับก็เลขที่ให้มาก็มี แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่สี่ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่นะครับ ครับก็มาต่อกันที่ยายแลเลยนะครับ ยายแล ก็ให้มาแล้วนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็ให้เลขมานะครับเด่นนะครับสามกับเก้า สามตัวนะครับที่ให้มาก็มีสี่ สาม เก้า หก สอง สาม หก สอง เก้า สอง เก้า ห้า สี่ สาม หก ห้า สาม เจ็ด หก หนึ่ง เก้า เก้า สาม ห้านะครับ ครับมาดูยายแลอีกนะครับของแอดยายแลก็ ให้เลขสองตัวมาแล้วครับสองตัวก็มีเด่นนะครับสามกับเก้าเช่นกันนะครับ ครับสองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสาม เก้า สอง สาม สอง เก้า เก้า ห้า สาม หก สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม ห้า สี่ สาม หก สองนะครับ ครับของยายแลก็หลุดมาสองงวดแล้วนะครับครับก็งวดก่อนหน้านั้นก็ให้เข้ามาห้างวดติดเลยนะครับ ครับก็แต่ของยายแลก็งวดที่ผ่านมาก็ให้ของน้องสมายสมายมานะครับก็ให้เข้าอยู่นะครับสี่หกนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดกล้องนะครับแอดกล้องก็ให้เลขมานะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งเมษายนนะครับ เลขที่ให้มาสามตัวนะครับก็มีเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหก เก้าหนึ่งเก้า บนนะครับบนสองตัวบนก็ให้มาก็มี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้านะครับ ครับและให้เลขล่างมานะครับเลขล่างก็ ให้มาก็มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหกนะครับ ครับก็ให้เลขวิ่งล่างวิ่งนะครับวิ่งบนนะครับหนึ่งวิ่งล่างก็แปดนะครับ ครับก็แอดกล้องนี่ก็เข้างวดเว้นงวดนะครับเข้างวดเว้นงวดเข้าสองงวดเว้นงวดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่า ฉบับนี้กันเลยนะครับ ครับก็น่าจะเป็นของอ่าหวยล็อกนะครับหวยล็อก ครับสีเขียวนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ หกสี่นะครับให้บนนะครับหกสี่ ก็ออกข้างบนนะครับสี่สี่หกนะครับ ครับก็มาดูงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมกันเลยนะครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นนะครับสามกับแปดนะครับเข้าคู่โต๊ดนะครับแต่สองตัวก็ให้ไม่เข้านะครับ ข้างล่างก็ให้เด่นสี่นะครับ ครับก็ ไม่ไม่เข้านะครับงวดงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็เข้ามาสองงวดติดเลยนะครับ เข้าคู่โต๊ดกับเข้า หกสี่นะครับครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ก็ให้เลขไปนะครับเด่นหนึ่งกับแปด สองตัวนะครับหนึ่งกับแปดเด่นสุดนะครับแปดนะครับ และสองตัวนะครับที่ให้มานะครับก็มีหนึ่งห้า หนึ่งหก ห้าแปด หกแปด สามตัวนะครับ สอง ห้า เก้า แล้วก็เลขสองตัวล่างนะครับเลขที่ให้มาก็มีเด่นนะครับห้ากับแปดนะครับ เด่นสุดก็ห้านะครับ แล้วก็สองตัวนะครับที่ให้มานะครับสองตัวล่างก็มีหนึ่ง ห้า สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ แปด ครับแจ้งว่าการเบิ้ลนะครับแปด แปดกับห้า ห้านะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็นำเสนอท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ครับก็มาต่อกันที่เลขเด็ดคำชะโนดเลยนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับก็ให้เลขมานะครับเด่นห้า สองตัวที่ให้มาก็มีสี่ ห้า กับห้า สี่นะครับ ครับ แล้วก็เลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ หนึ่งสาม สามหนึ่ง นะครับ ครับแล้วก็สูตรรวมเลขเด็ดนะครับอาจารย์ดังนะครับก็ให้เลขมาแล้วนะครับหนึ่งเมษายนนะครับ ก็มีสี่สองเก้า สี่สองห้านะครับ ครับก็มาต่อกันเลยครับก็เป็นของเลขเด็ดเข้าทุกงวดนะครับให้สองตัวบนล่างนะครับ ครับเลขที่ให้มาก็มีหนึ่งสอง สามห้าหกเก้านะครับ ครับก็มาต่อกันที่หวยถ้ำใต้น้ำเลยนะครับ ครับก็ให้เลขล่างมานะครับล่างเลขที่ให้มาก็มีสี่สองห้าหก หกศูนย์นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับอ่าก็มาแล้วนะครับแอดต้อมร้อยเอ็ดนะครับครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ หกสี่นะครับก็ออกข้างบนนะครับสี่สี่หกนะครับก็เข้ามาสามสี่งวดติดแล้วนะครับ ครับก็ของของแอดต้อมนะครับครับก็มาดูของงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ครับก็ให้เลขมาแล้วนะครับ ครับสองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้นำเสนอให้ท่านได้รับชมกันไปแล้วนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางการนำเสนอข้อมูลนะครับเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยนะครับและที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ทางช่องก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับทุกรูปแบบเลยนะครับครับที่เกี่ยวข้องกับการพนันสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องก็ไม่สนับสนุนนะครับแล้วก็ไม่รู้เห็นเป็นใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับไม่มี ส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
ครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าใช่กดแชร์ถ้ารักกันแน่ๆนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมนะครับกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่เราจะนำเสนอข้อมูลเลขเด็ดเลขดังต่างๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับมาให้ท่านชมได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ครับก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแนวทางนะครับทุกอาจารย์นะครับทุกสำนักนะครับ ต่างๆนะครับที่ได้ให้ข้อมูลนะครับในการนำเสนอ นะครับครับ ก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ที่มอบแนวทางดีๆนะครับให้ทางช่องหวยเด็ดหวยดังทองกระจ่างนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลยนะครับที่รับชมนะครับก็ขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะครับในงวดนี้และงวดหน้า และงวดต่อๆไปเลยนะครับครับแล้วก็ขอให้ท่านมีความสุข ความเจริญนะครับก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือต้องการรับข้อมูลของอาจารย์ท่านใดนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ จะได้นำเสนอข้อมูลใหม่ๆมาให้ท่านได้รับชมนะครับ หรือคำติชมครับ ครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ก็หมั่นทำบุญตักบาตรนะครับทำทานสวดมนต์ไหว้พระนะครับ ครับ เวลาดวงเปิดนะครับ ก็จะได้รับโชคนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกอาจารย์แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ